มาฟังเสียงฝนตกกันค่ะ ตอนนี้ฝนตกนะคะ ตกตั้งแต่หัวค่ำมาจนถึงบัดนี้ยังไม่หยุดตกเลย อยู่จากมุมสูง เสียงตกดังเลย นี่มานอนบ้านหลานนะคะ นู่นบ้านเราอยู่ตรงนู้น บ้านเราอยู่ฝั่งนู้นน่ะ มานอนฝั่งตรงข้าม อยู่ตรงนี้ก็เห็น หน้าบ้านก็เห็น วิวชัดเจนดี เห็นวิวฝั่งนู้นด้วย เสียงฝนกัน มองเห็นนะคะตึกที่ทำงานเลย ที่ทำงานก็อยู่นี่ค่ะ ข้างล่างก็คือที่ทำงานของแก้ว นี่เลย ตรงนี้เลยที่ทำงาน นี่แหละ เบื้องหน้านี่แหละคือที่ทำงาน เมื่อก่อนแก้วก็อยู่แฟลตนี้นะ เมื่อก่อนอยู่แฟลตฝั่งนู้นนู่นแฟลตสิบเอ็ด แฟลตสิบเอ็ดในตำนาน แล้วก็ย้ายมาแฟลตนี้ ย้ายมาแฟลตนี้อยู่สิบกว่าปี แล้วก็ย้ายไปฝั่งนู้น ย้ายไปอยู่แฟลตฝั่งนู้น เป็นรูปตัวยูไปอยู่ฝั่งนู้นก็ ยี่สิบปีผ่านไปแล้ว ตอนนี้เขาปรับปรุงแฟลตฝั่งนู้นก็เลยกลับมาอยู่แฟลตฝั่งนี้อีก แฟลตฝั่งนี้หลานอยู่ ก็เลยมาอยู่บ้านหลานก่อน เพราะฝุ่นมันเยอะนั่นเอง เสียงฝนตกนี่ เลย ที่นี่สามเสนนะคะ ยามค่ำคืน ตรงนั้นก็จะเป็นโรงพยาบาลวิชัยยุทธสอง อีกฝั่งนึงก็จะเป็นวิชัยยุทธสามตรงข้าม อุ้ย วิชัยยุทธหนึ่งพูดผิดขออภัยค่ะ อันเนี้ยวิชัยยุทธสองที่เห็น นี่ก็ตึกทิปโก้นะคะ อุ้ยฝนตกชุ่มฉ่ำมากๆเลย ยามยามก็จะเห็นต้นลีลาวดี ออกดอกเป็นสีขาวๆเลย ที่ทำงานอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็มี ที่พักอาศัยแยกล้อมอยู่ คืนนี้ขอให้นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์นะคะ